วันนี้ครับเรามาพาน้องเนี่ยกินซอยจุสดสดดิ้นดิ้นครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ ผมไม่รู้จะกินได้ไหมเนี่ย
อร่อยเฉย
เฮ้ย
โอเคครับผมมาแล้วมาแล้วพี่น้องพี่น้องเอ้ยพี่น้องครับผม
ผมด้วยพี่ผมด้วยพี่
มาแล้วครับผมมาแล้วครับมา
โอ
นี้
ยสุดห่ล่อ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับเสือครับผมแล้วก็อยู่กับ
สวัสดีครับผม เหมืองมาแล้วครับ
มาแล้วครับผมวันนี้ครับก็เป็นบรรยากาศหลังเลิกเรียนแต่ตอนนี้ข้างนอกบ้านฝนตกหนักมากครับพี่น้อง
ครับ ใช่ ใช่ครับมาถึงปุ๊บตกปั๊บ
แม่นะครับฝนตกหนักหนักตอนนี้นะครับก็
ใช่ครับช่วงนี้
ก่อนอื่นก็ขอขอบคุณนะครับผมนะFC แฟนคลับหรือว่าคนที่สนับสนุนนะครับไม่ว่าจะเป็นประเทศไทยกัมพูชามาเลเซียสิงคโปร์เวียดนามลอนดอน
ครับ อ่า ครับ อืม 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 อ่า
อเมริกาจีนเกาหลี
พี่พอแล้วมั้งอ๋อครับ
ญี่ปุ่น บรูไน
อืม
อิตาลีออสเตรเลียไนจีเรียอาร์เจนตินานะครับก็ขอขอบคุณมากๆนะครับผมที่ให้การ
โอ เนาะ
support แล้วก็ให้การติดตามเราทั้งคู่นะครับนะแล้วก็พี่น้องป้องปายนะครับผมทุกผู้ทุกคนนะครับ
ใช่ครับ ครับ
โอเคก็ก่อนอื่นนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดคอมเมนต์ให้พี่เสือด้วยนะครับว่าอยากให้กินเมนูอะไรต่อไปนะครับโอเควันนี้ครับเรามาพาน้องเนี่ย
ใช่ครับ ใช่ครับ
กินซอยจุสดสดดิ้นดิ้นครั้งแรกในชีวิต
ใช่ครับ
เมืองไม่เคยกินนะ
ผมไม่รู้จะกินได้ไหมเนี่ย
โอเคนะครับคลิปนี้เนี่ยเป็นอาหารดิบนะครับต้องบอกน้องๆทุกคนก่อนว่าไม่ควรลอกเลียนแบบนะครับหรือว่าไม่ควรกินตามเนาะถ้าจะกินอาหารเนี่ยควรทำให้สุกก่อนนะครับคลิปนี้ขอ
ใช่ อืม
3,000 ไลค์จะพาน้องไปกินคอหมูย่างแบบทำเองครับ
ใช่ครับ
โอเคแต่วันเนี้ยผมเนี่ยมาพาน้องกินเพราะว่าน้องบอกว่าอยากกินมากใช่ไหมคือแบบอยากลองหรืออะไร
ใช่ครับ อยากลองครับ อยากลองเลยอ่ะผมไม่เคยกินเลยผมเห็นเขากินแล้วแบบมันน่าอร่อย
อยากลอง แล้ววันนี้ก็เลยจัดเลยนะครับนี่น้องไปซื้อมาเองเลยนะ
ใช่ครับ ใช่ผมลงมือเลย
เล่าสิเลิกเรียนแล้วแบบรู้สึกยังไงแบบ
เลิกเรียนแล้วแบบอุ้ยได้กินแล้วอ่ะแล้วผมไม่รู้ด้วยนะว่าจะซื้อยังไงก็เลยก็กิ้งเอ้า
ซื้อยังไงใช้มือซื้อ
ไม่ใช่กิ้งหาพี่ก่อนไง
อ๋อใช้กิ้งซื้อ
อ่ะเอ้ย
อ๋อโทรมาทำไม
โทรไม่ไอ โทรมาหาพี่เสือพี่เสือซื้อยังไงบ้าง
ซื้อยังไงบ้าง
อ่าพี่ก็พิมพ์ list มา list
มีอะไรบ้างวัตถุดิบมีอะไรบ้างวันนี้หมดไปเท่าไหร่ครับ
อ่า ก็300นะ
300 กว่าบาทนะครับอันก็คือเป็นเนื้อวัวนะครับผมนี่พี่น้องครับเนื้อวัวสดๆนะครับอันนี้ครึ่งโลเหรอ
อืม อืม ครึ่งโลครึ่งโลตับ 2 ขีด
ครึ่งโลนะครับ นี่ได้มา2ชิ้นพี่น้องเบิ้งโอ้ยแล้วก็ตับ2ขีดนะครับโอ้ยตับสดๆนิดๆ
อืม เออเออ
แล้วก็จะมีผักแก้มเป็นแตงกวาอันนี้คือน้องซื้อมาแค่นี้
ผมไม่รู้จะซื้ออะไรจริง
<laughs> ผมบอกว่าเอาผักอะไรมาก็ได้ที่อยากกินเอามาเลยแล้วก็สรุปก็คือได้แบบนี้นะครับ
ๆอ่า สรุปคือไม่มีอะไรที่ผมอยากกิน
อ๋อโอเคนี่ครับน้ำจิ้มแจ่วพี่น้องเบิ้งครับนี่
แล้ว
ปัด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 ปั
อื ม
ดปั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 
อืม มีตัดรอบไหมอะพี่อืม
ด นี่คือก็คือเขาเรียกว่าน้ำจิ้มแจ่วอีสานสูตรพี่เสือเองนะครับผม
อ่า สูตรเชฟเลยอ่ะ
ไม่ได้ใส่ดีขมนะ
ใช่เพราะว่า
แต่ว่าร้านก็ให้มาแต่ไม่ใส่กลัวน้องกินไม่ได้เพราะว่าน้องไม่เคยกินนะครับมัน
ใช่ครับครั้งแรกไง
จะขมมากโอเควันนี้พร้อมไหม
พร้อมมากๆเลยพี่ตอนเนี้ย
มาแซ่บๆครับผมเดี๋ยวเราจะมาซอยนะครับพี่น้องเบิ้งครับผมนี่มานี่เขาทำไมรู้ไหมทำไมเขาถึงเรียกซอยจุ
ซอยเลยเหรอ ทำไมครับพี่
ก็คือซอยไงเขาก็ต้องเอาเนื้อมาซอยก่อนแล้วก็จุก็จุลงไปจุน้ำจิ้มอ่ะ
และจูอ่ะ อ๋อ
อันนี้พี่น้องเบิ้งอุ้ยหน่อยโพดครับ
อ๋อนี่นะของผม
อันนี้ของมืออ่ะ
โอ้ไอ้นี่ก่อน เอานี่ก่อน
ไปเบิ้งครับเบิ้งครับเบิ้งครับนี่
น่าจะกินได้อยู่แหละครับเพราะว่ามันคืออาหารเหมือนกัน
เนื้อวัวนะ เป็นวัวนะตัวนี้วัวมาจากนู่นน่ะเยอรมันนู่นน่ะอุ้ยพี่น้องเบิ้งครับว้ายแล่บางๆแล่บางๆแสบๆครับ
ครับ เดี๋ยว
เอาเลยเลือกเอาเลยเดี๋ยวผมประเดิมก่อนนะเดี๋ยวให้ทุกคนดูนะ
ไหนว่าชิ้นหน่อย ครับย่องขึ้น
เบิ้งเบิ้งครับเบิ้ง นี่ต้อยครับผมต้อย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 นี่บอกครับ
อืม
ไป
อืม
อร่อยเฉย
เอ๊ะ
อุ้ย
อร่อยไหม
แซ่บหลาย
ได้ลอง ผมลองเลยได้ไหมเนี่ย
เอาเลยเลยอุ้ยแซ่บพี่น้องเบิ้ง
ถ้าผมอันนี้อะไรอย่าว่าผมเด้อผมว่าผมอันนี้แต่ผมว่าผมกินได้แหละมันเป็นอาหารเหมือนกันถ้าผมจะกินไม่ได้เนี่ยนะครับ
น้องว่า อุ้ยแจ่วแซ่บพักพี่น้อง
เฮ้ย
เป็นไง
เออกินได้
อร่อยไหม
อืม
อะไรอร่อย
น้ำจิ้ม
น้ำจิ้มอร่อยมากทุกคนแจ่วพี่น้องแจ่ว
เนื้อ เนื้อเขาก็ไม่ค่อยขาวเท่าไหร่แต่ว่ามันเหมือนมันเหนียวไหม
เนื้อมันสดไง
อืม
สดมากตอนเอาเนื้อมานะแบบดิ้นเดียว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 
อืมต้องใส่แป้งครับ อือหือ
นี่เบิ้งครับ อุ้ย ผักจริงๆอยากมีผักเยอะกว่านี้
ใช่
นี่ เป็นไง
ใช่
รสชาติครั้งแรกในชีวิต
อืมไม่ตอนแรกผมคิดว่ามันจะขาวเพราะว่าผมกินอะไรขาวๆไม่ได้ แต่ไม่ขาวแต่ว่ามันเหมือนแบบกรึบมันจะเหนียวเหนียวแต่ว่ามันอร่อยนะเนี่ย
หนึบๆเนาะ
ใช่กรึบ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 
แซ่บพี่น้อง ใครอยากกินซอยจุฝีมือพี่เสือบอกเลย
อร่อยติดใจ
เปิดร้านได้ไหมอ่ะ
ได้โอ้โหได้อยู่แล้วเนี่ยดู
เปิดร้านได้เลยนะ โอ้โหเมื่อกี้กินชิ้นน้อยตอนนี้ครับ
นะครับ ต้องจอยก่อน
โอ้ย
อือหือ
แซ่บครับพี่น้อง บอกผิดหวังครับ
อืม
ก็ถ้าเกิดผมพูดอีสานเพี้ยนๆก็อย่าว่านะเพราะปกติผมพูดไทยเนาะนะผมเกิดอยู่เยอรมันเนาะ
อืม
อันนี้ โอ้ย
อือหือ
นี่ครับนะครับ
น้ำจิ้มนี่นัวจริงๆอ้าว
เดี๋ยวขอโปรโมทตัวเองนิดนึงนะก็แบบเป็นผู้ชายที่แบบว่าทำกับข้าวได้นิดหน่อยแต่อร่อยทุกอย่าง
อืม
คือทำได้นะครับแล้วก็ไม่เที่ยวไม่กินเหล้าไม่ดูดบุหรี่รักเดียวใจเดียว
อือหือ
ก็ทุ่มเทให้กับความรัก
อือหือ
จริงไหม
จริง
โอ้ยตับบ้างตับบ้างตับหวานพี่น้องเอางี้เดี๋ยวพี่จะให้กินอันนี้ เนื้อพันตับทุกคนนะเนื้อพันตับนี่ ตับก็จะแบบมีความคาวบ้างนะครับ
อืมผมว่าน่าจะ
แต่ว่าอันนี้มันคือสดมันจะหวานเลยหวานแบบโอ้โห
อ่า
ลองดู
นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียวก่อน
นี่ผมจะเอา
อย่าพุ่ง
พันเนื้อพี่กินให้ดูก่อน
อืม
นี่เขาเรียกนะครับ เนื้อพันตับพี่น้อง อ๋อ
อือหือ
แซ่บกรุบเลยอ่ะจบมากกรุบกรุบ
อ่า อืม
โอ้ยเฮ้ยตับมันกรึบมากเลยอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เอาเล็ก
นิดนี้นิดเดียวนะ
อันนี้ บางๆเลยนะบางๆเลย
เอาแค่นิดนิดเดียว
อ่ะบางๆเลย
ใช่เนื้อผมยังเคี้ยวไม่หมดเลย
เดี๋ยวเราต้องแล่บางๆจะได้กินง่ายๆเนาะ
ครับ
อ่ะพี่น้อง คิดถึงบรรยากาศแบบว่าเนาะจริงๆไปนั่งกินทุ่งนาแล้วอุ้ยแซ่บพี่น้องเนาะ
อืม เอาถามตรงเมื่อกี้มันเป็นยังไงคาวไหม
ไม่ข่าวไม่ข่าว
เอาแล้วทำไมพี่ไม่กินอ่ะมันต้องลองอ่ะเกิดมาเป็นลูกผู้ชาย อืม อือหือ
ข่าวไม่เอา
อืม
ไม่เอาเลยมันกรึบมากเลยนะกรึบแบบเด้งๆเลยสดมาก
เออ อืม บอก
โอ้แซ่บ
อืม น้ำจิ้มนัวจัดเลย
บอกเลยว่าเมนูตำยำย่างผมจัดได้หมดอ่ะ
เชฟคนนี้ไม่เคยทำให้ผิดหวังจัดไปเลยครับนี่ครับต้อยๆครับนี่
ติดใจ
อือหือ
แต่ก็มันก็คือของดิบนะมันก็กินเยอะไม่ได้นะครับก็ไม่ได้อยากให้น้องกินเยอะนะครับก็เดี๋ยว
ครับ
เราก็มาให้น้องเปิดประสบการณ์
ก็
เปิดประสบการณ์ครับ
เพราะว่าผมอยากลองอะว่ามันจะคาวไหมแต่ว่ามันไม่คาวนะ
ติดใจเลยอ่ะ
ผมกลัวว่าผมจะกินไม่ได้ตอนแรกแต่ว่าไม่คาวเลย
คือคนไม่กินดิบนะ
ไม่กินเลยใครที่แบบอยากลองอะถ้าแบบอยากลองสักครั้งอะผมว่ากินได้
พี่อยากลองอันนี้ของภาคเหนือครับเขาเรียกว่ารู้มันจะเป็นแบบเนื้อแบบมีเลือดอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมผมพูดถูกหรือเปล่าอยากลอง
อือหือ อันนี้น่าจะคาวอยู่นะเนื้อแล้วมีเลือด
อยากลองอยากลองอยากลอง พี่น้องครับ
อืม
โอ้ย
ต่อยๆอือหือมีซุปมีซอส
ตับอร่อยมากเฮ้ยตับรอบนี้อร่อยมากตับหวานอะหวานมากเลย
ครับดูครับ ผมขออนุญาตพันนะครับนี่ นะครับมองเห็นไหมครับนี่ นี่ครับต้อยๆอือหือ อืม
หอมเปหอมเปพันไปครับ
อือหือ
พี่น้องครับ อืม เสียบหลาย
อืม
เฮ้ยอร่อยมากเลยทุกคนลองนะหอมเปรย์พันตับ
อร่อย
อีกลองยัง
ยัง
อ่ะลองอ่ะ
อ๋อเอาเดี๋ยวลองดูคนนี้จิ้มนะครับจ้อยเลย
โอ้ย
อือหือ แซ่บอีหลีครับคือมันกรึบอะกรึบจริงๆ
ติดใจเลยนี่แหละอาหารอีสาน จริงๆอาหารทุกภาคนะครับอร่อยหมดนะพี่เสือเนี่ยชอบกินอาหารทุกภาคเลยนะอาหารเหนือก็ชอบมากนะครับเป็นคนอีสานนะว่าชอบกินอาหารเหนือเนี่ยเช่นแบบว่าข้าวซอยอ่ะข้าวซอยแบบ
อืม
เคยกินไหม
อืม
อร่อยมากข้าวซอยอร่อยแบบอร่อยมากผมชอบมากทุกคน
มันเป็นยังไงอะข้าวซอยข้าวแล้วก็เอามานี่เหรอ
มาก อร่อยอร่อยข้าวซอยแบบสุดยอดมากเลยเดี๋ยวพี่พากินลองหาดูก่อนที่สุรินทร์ไม่รู้มีป่ะแต่อยู่กรุงเทพเนี่ยคือกินบ่อยมากแล้วก็อยากไปกินอยู่ภาคเหนือ
เออ เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรพี่
กินเยอะแล้วเนี่ย
ชิ้นสุดท้ายไปอ่ะ
อ่ะชิ้นสุดท้ายนะ
ใช่ครับมันหยุดไม่ได้จริงๆอ่ะ
โอเคทุกคนก็ไม่อยากให้น้องกินเยอะนะครับให้น้องลองนะวันนี้ก็คือคนไม่กินดิบมาลองกินดิบดูจะเป็นยังไง
อืม ใช่ แต่มันอร่อยจริงๆนะอร่อยแบบอร่อยจริงๆ
แซ่บ
เนี่ยเดี๋ยวผมต้อยเลยนี่ครับคำสุดท้ายแล้วเดี๋ยวผมไปแล้วเดี๋ยวติดใจอีกเดี๋ยวหิวไปซื้อตามผมมากินเด้อนี่ อือหือ
โอเคทุกคนก็ถ้าเหลือพวกนี้เดี๋ยวเราจะไปเก็บไว้แล้วก็ทำอาหารทำเมนูที่สุกเนาะนะครับยังไงวันนี้ต้องขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาดูนะครับน้องๆหนูๆถ้าเกิดว่าอยากลองกินก็กินแบบสุกดีกว่านะเพราะว่าอันเนี้ยมันเนื้อดิบเนี่ยมันคาวนะครับผมคาวเดียวหมด
กรุบกรุบ ใช่ อืม
โอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับไปแล้วครับสวัสดีครับเจอกัน EP ต่อไปครับ
อย่าลืมกดไลค์นะ
กดไลค์กดแชร์ไว้กดแชร์ไป
ครับขออนุญาตคำสุดท้ายแล้วแตงกวา